ท่านผู้ชมครับอันนี้อยู่ที่เขาหน่อนะครับ เราดู ลิงมาตรงเนี้ยที่จุดช่วงงามงามซ้ายซ้ายนะที่เขาจะออกมานะ คอยดูคอยชม นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่เขาหน่อ นะครับ ก็สภาพก็ทรุดโทรมไปเยอะนะเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะอยู่ในเขต ของนครสวรรค์นะครับ แต่ก่อนเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขาหน่อเขาแก้วเนี่ยเป็นวัดเขาหน่อนะฮะท่านหลวงพ่อที่อดีตเจ้าวาดเขาหน่อเนี่ยท่านอยู่นะตอนนี้ท่านละสังขารไปประมาณ ยี่สิบปีแล้วนะครับที่ท่านดูแลลิงเยอะเลยลิงตอนนี้เขาบอกว่ามีประมาณโอ้โหถ้านับจริงๆเนี่ยมันต้องหลายหมื่นแน่นอนเลย นะครับท่านผู้ชมได้ชม นะอันนี้คือบริเวณ